ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้าครับ วันนี้กับผมก็มาถ่ายทำเรื่องการสร้างจระเข้ไว้ที่กุดแห่แห่งนี้แหละครับ ก็เริ่มปรับปรุงแล้วครับ ตอนนี้ครับ ปรับปรุงพื้นที่ในการ สร้างจระเข้นะครับ จระเข้จะสร้างตัวเดียวก่อนนะครับ อยู่ณจุดนี้แหละครับ เชิญชมบรรยากาศนะครับ อยู่ณจุดนี้แหละครับ ตามมงคลโชคไปนะครับ มงคลโชคแปดเก้าครับจะอยู่บริเวณนี้แหละครับ สถานที่ในการสร้างจระเข้นะครับณกุดแห่แห่งนี้ครับ ซึ่งก็ได้ทำการ เปิดขุมทรัพย์ไปแล้วครับ เมื่อวันที่สิบสองนะครับ สิบสองที่ผ่านมา พวก ท่านผู้ชม ก็ได้รับอานิสงส์ไปตามๆกันนะครับได้รับทรัพย์กันไปห้วนหน้าเลยครับ ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับ แต่ใครยัง ซื้อหาซื้อบ่ได้ก็รองวดต่อไปนะครับ ก็พระอาจารย์เพิ่นบอกแล้วว่าจะให้อีก งวดสุดท้ายครับ ครับผม บรรยากาศในการปั้นอีแข่เอามีสองตัวแล้วมั้งนี่ ครับเริ่มมาสองตัวแล้วครับ อีแข่บักใหญ่เลยตัวละแสนกว่าบาทนะครับ อีแข่บักใหญ่ นี่ครับอีแข่ก็สร้างแบบนี้แหละครับ ครับเป็นภาพแบบนี้แหละครับอีแข่ ครับ อีแข่ก็เป็นแบบนี้แหละครับเบิ่งเอาครับ เคยสร้างแล้วสร้างมาเลย จระเข้ จระเข้ใหญ่ครับ เดี๋ยวทีมงาน มาจากสุรินทร์หมดแล้วครับทีมงานน่ะ ทีมงานมาจากสุรินทร์ครับ ก็ทำกันแบบนี้แหละครับโอ้ปูนก่อนครับบักใหญ่เลย เอ่อ อีแค่ใหญ่นะครับ จระเข้ใหญ่นะครับ เราดูบรรยากาศนะครับ นี่ผู้คนกำลังไหลกันเข้ามาครับ อันนี้เพิ่นก็ทำการ ทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วครับ เพื่อจะให้สำเร็จได้ครับ นี่แค่ เอ้า แค่น้อยตัวนี้มาจากไสนี่ ฮะ โอ้ผมเห็นแค่น้อยนะครับ แค่น้อยนะครับ บางทีท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับเบิ่งอะเบิ่งดีๆครับ แค่น้อย โอ้อันนี้เป็นลูกแค่น้อยครับ วางจันเนาะครับครับ แค่น้อย ที่หลังแค่ใหญ่ครับครับผม ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับนี่ครับการปั้น โดยช่างปั้นจากสุรินทร์ครับ สุรินทร์สุรินทร์ นะครับ ครับ บรรยากาศการปั่นแขอีแขครับ อีแขกำลังสิเป็นรูปร่างแล้วครับ ก็ทำกันหามบุงหามคำเลยครับเด้อ มงคลโชคก็ แปดเก้ากับมาปักหลักนี่ครับ กำลังออกกำลังยังกันเรียบร้อยครับนี่ ตัวไงยังทันได้เป็นรูปร่างเท่าไหร่หรอกครับเด้อ ก็คงจะได้ใช้เวลาอีกหลายวันแล้วครับ ประชาชนก็มีจิตศรัทธาหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ โดยไม่ขาดสายนะครับ ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็ ดูการอันนี้ไปจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง นะครับ นั่นแหละครับ หมองนี้ก็เป็นหมองถ้ำหมองทำพิธีนะครับนี่ นี่เนี่ยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งว่าหมองทำพิธี เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปสั้นๆสักสิบนาทีครับเพื่อบ่เสียเวลาของท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ บางทีก็อาจจะมีตัวเด็ดก็ขึ้นมาก็ได้ครับก็ฟังๆไปแต่ผมเจอคนสำคัญผมจะสัมภาษณ์แล้วผมจะถ่ายทอดให้พี่น้องฟังด้วยครับนะเหมือนเดิมครับ คนก็หลั่งไหลเข้ามา ดูเหมือนเดิมครับ คนดังบ่ค่อยเห็นได้ตอนนี้ <laughs> ผมก็บ่ได้ให้สัมภาษณ์ใครเขาก็บ่เห็น เจ๊จินดาพวกนั้นก็จักไปไต่เบิด ครับ นี่ประชาชนกำลังไหลกันเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆครับอันนี้ นี่เป็นไหนเนาะมาจากไสครับเนี่ย ฮะ
จากกุดจับค่ะ
ที่ ที่นั่นบ่นั่นเด้เอาเว้านี่เด้ลองเว้าลองเว้าให้ผมฟังเบิ่งเอาเอาเอาสิเอาสิเอาเจ้าเจ้าทายทอดผู้นั้นมานี่แหละผมผมผมตามตามเจอเลยครับคนที่เว้าให้ผมฟังเอา
อ๋อ
ปู่เพิ่นไปเข้าฝันวางไหน
เว้าเพิ่นฟังในบักหลา
เว้า
อ๋อการ
ก็ดีตัวลูก
เว้าเลยครับ
อั่นชวน ชวนลูกมาลูกเลยว่าบ่อั่นบ่ทันอยากมาเที่ยคายากเฮ็ดเวียกอยู่
โอ้
เออบัดนี้อั่นแม่ว่าสิพาให้พามามื้อนี้ล่ะบัดนี้ ก็ก็เลยว่าบ่ทันอยากมาว่ายากบัดนี้อั่นเมื่อคืนเนี่ยเลยเพิ่นเลยไปเข้าฝัน
ครับ อืม อืม เป็นปูหยังเป็นปูหยัง
<laughs> เข้า กับปู่หั้นแหล้วปู่องค์นั่นแหล้ว
ที่
จ้ะว่าเข้าฝันแล้วก็ย่างพากันย่างผ่าน้ำมา
เออ โอ้
ผ่าน้ำมาน้ำก็เพียงแข้งนี่ล่ะว่าซั่นลูกว่าบัดนี้อั่น
ครับ ครับ
ปู่น่ะเป็นผู้มุดน้ำมุดน้ำแล้วก็มาโผล่พร้อมกันบ่
อืม
เออ
โอ
โอ้พ้ร้อมกันแล้วก็มีแสงออกจากเพิ่นน่ะ
ปู่กุดแห่ตัวนี่เพิ่นไปเข้าฝันนี่เอาดีเด้อนี่ขังขัง
เออบัดนี้ อันลูกก็เลยว่าอั่น อันอันว่าฉันน่ะ
เออครับ
ขอเพิ่นมาขอโชคขอลาภในปู่ว่าซั่นอันเพิ่นเลยว่า
เออ
อันถ้าเอาพร้อมกันถ้าเอาพร้อมหมู่ว่าซั่น้
โอ แม่นเด้อว่าตานี่ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยเอาของดีให้
โอ้เพิ่นเอาของดีให้เลย
เออเพิ่นเลยเอาของดีให้ลูกหั้นนะให้ลูกผู้นั้นนะ
เพิ่นให้เพิ่นให้กับ ลูกกับกับมือเลย
ให้ลูกชายลูกเขยน่ะ
โอ้นี่แหละครับคนสิได้โชคครับ
จ้ะบัดนี้เพิ่นเลยว่าเอาเอาไปต้มกินเด้อว่าซั่นเป็นหยังก็สิหายเบิดทุกอย่างซุแนวหั่นแหม
อ่า ครับโอ้ ครับโชคดีครับจึง
ล่ะ ก็จะว่าว่าสิบ่มาก็เลยไปนิมิตฝันก่อนเนาะ
ใช่ ครับ ต้องมาครับต้องมาต้องมาต้องมาเด้อครับเด้อ
จ้ะก็เลยมาฮอด
เราจะได้รับโชคว่ากันเด้อครับ
จ้ะ
วันที่ยี่สิบแปดเด้อครับอย่าลืม
จ้าจ้ะ
ติดตามช่องผมก็ได้
จ้ะ
มงคลโชคครับ แน่นอนแล้วถ้าถ้าฝันแบบนี้
โชค
แต่ว่าใส่ใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ
อันใดก็ ต้องยังก็
ท่านผู้ชมครับ ผมกับช่องมงคลโชคแปดเก้า
โอ้มงคลโชค
ชื่อช่องมงคลโชคแปดเก้าผมปักหลักอยู่นี่ตลอด
จ้ะ
ผมตามหาอยู่เมื่อกี้นะโอ้โชคดีมากเลยครับนี่
ก็ไปถวายเงินละบางหัน
ผู้ชมเขาเขาผู้ชมเขารอผมอยู่ว่ามันสิมีอย่างดีเหมือนนี้นะก็แต่ฝันจังซี่ก็ ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีเนาะ
จ้ะ
สรุปแล้วคือ
ก็คิดว่านิมิตดีอยู่นั่นละ
ดีครับ ดีแน่นอนครับ
จ้ะ
ผมผมบอกได้เลย
เพิ่นสิพามา
ครับผมผมคิดได้นี่
เออ
แต่ว่าก็ท่านผู้ชมก็ฟังเอาเด้อครับ นี่คือความฝันครับจะให้
ขอโชคขอลาภเพิ่นก็ว่าถ้าเอาพร้อมหมู่เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ให้ครับครับ ครับ ให้พี่น้องท่านผู้ชมพิจารณา ใส่ วิจารณญาณในการรับชมนะครับผิดถูกประการใดผมก็เป็นเพียงแค่ ให้ช่องทางพวกท่านเท่านั้นนะครับ พวกท่านที่คิดจังใดผมก็บ่ว่าเด้อครับ ครับเป็นช่องทางในการวินิจวิเคราะห์ว่ามันใช่หรือเปล่าครับ เพราะว่าเฮากับฮู้เนาะว่าเลขสอบตัวใดครับขอบคุณมากเด้อครับท่านนี้โอ้
จ้า
ผมตามหาอยู่หั่นน่ะผมจะเอาคลิปนี้แหละสิเผยแพร่ให้พี่น้องผมฟัง
จ้า
ครับแค่นั้นบ่มีหยังครับสบายมากเขารอผมอยู่พวกนี้
จ้าจ้า
ครับครับครับ จากคำบอกคำจาเป็นไงครับ พี่น้องครับ อ่าครับตามต่อไปนะครับ ตามต่อตามต่อ นี่แหละครับ อ่าพี่น้องไทยอำเภอกุดจับเพิ่นก็ว่า ปู่ไปหาว่าซั่นโอ้ ปู่เพิ่นไปหาบ่ง่ายเด้อ ผู้ใดบ่มีบุญนี่บ่มีทาง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าท่าน ท่านผู้ชม ชมคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ได้พลาดโอกาสสำคัญสำคัญมงคลโชคจะปักหลักอยู่นี่ หาข้อมูลดีๆให้ท่านเด้อครับ อันนี้เพิ่นก็เริ่มสร้างอันนั้นอันนี้ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นงวดสุดท้ายเด้อครับ ผมจะบอกให้เด้อผมจะบอกให้ เป็นงวดทิ้งท้ายครับ นะครับ จากพระอาจารย์เบาเด้อครับ นี่คือ เรื่องจริงนะครับ อ่าพี่น้องก็ ดูช่องมงคลโชคแปดเก้าด้วยครับ จะได้รับโชคไปพร้อมๆกันกับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุนผมนะฮะ ถ้าบ่มีพวกท่านกับบ่มีผมครับถ้ามีผมกับบ่มีพวกท่านเนาะ <laughs> ครับผมโชคดีกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ